เห็นหน้าแดนเซอร์ไม่ชัดนะฮะมองที่มือจะเห็นว่าแดนเซอร์เรามีสิวไหมเอ่ย เพลงเพราะๆให้ท่านได้ฟังกันครับ
ได้มอบทุนการศึกษานะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดไมค์ให้กับท่าน นะครับในงานนี้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะอาจจะขลุกขลักนิดหน่อย
เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนในพื้นที่เขตจอมทอง มีอาชีพสามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้ สอง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไปภายในงานมีกิจกรรมที่สำคัญประกอบด้วย การแสดงศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น การแสดงสดแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครนายสุนายสุทธิชัยวีรกุลสุนทรได้กล่าวเปิด
ชุมชน ข้าราชการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ผมรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ มาเป็นประธานเปิด เปิดงานเทศกาลอาหารและของดีเขตจอมทองในวันนี้ เขตจอมทองเป็นเขตชั้นนอก ที่มีความหลากหลายและความโดดเด่นหลายๆด้าน เป็นทั้งศูนย์รวมแห่งวัฒนธรรม และภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่สำคัญค่าทางศิลปวัฒนธรรมเช่น วัดราชโอรส วัดหนัง วัดนางนอง ซึ่งเป็นวัดอารามหลวงที่มีความโดดเด่นทั้งด้านสถาปัตยกรรม และมีประวัติความเป็นมายาวนาน ตลอดจน ตลอดจนเขตจอมทองนั้นเป็นแหล่งศูนย์รวมอาหารที่อร่อย ร้านอาหารดังๆที่มีชื่อเสียง และของดีที่เป็นของขึ้นชื่อของเขตอีกมากมาย สำนักงานเขตจอจอมทองได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชน กลุ่มประชาสังคมเพื่อรวม การส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของเขตจอมทองตลอดจนเผยแพร่อาหารอร่อยจากร้านค้าอาหารดัง และของดี เป็นของขึ้นชื่อของเขตจอมทองได้รู้จัก ของบุคคลทั่วไป อันเป็นการสนับสนุนและการส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพสามารถสร้างรายได้ สร้างงาน ให้กับตนเองนะครับและครอบครัวได้โดยจัด โดยงานจัดจะให้มีขึ้นระหว่างวันที่สามสิบเมษายนถึงสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กิจกรรมต่างๆภายในงานแบ่งออกเป็นสามส่วนประกอบด้วย หนึ่งนะครับ ชมการแสดงและกิจกรรมต่างๆภายในงาน ทั้งการแสดงศิลปวัฒนธรรมและการแสดงดนตรีสด สอง ชิม อาหารอร่อยๆนะครับได้รวบรวมอาหารเลิศรสและของดีของเขตจอมทองและกรุงเทพมหานครมาไว้ในที่นี้ที่เดียว สาม ช็อปสินค้าโอท็อปนะครับสินค้าราคาถูกจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่เขตจอมทองที่มีชื่อเสียงนะครับและใกล้และใกล้เคียงของสำนักงานเขตจอมทองนะครับให้มาเที่ยว เที่ยวงานนะครับและขอให้การจัดงานครั้งนี้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ของคณะผู้จัดงานทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานเทศกาลอาหาร ของดีเขตจอมทองณบัดนี้ครับ
ขอกราบขอบคุณ และการจัดงาน ของผู้ดีนะครับท่านสสสุทธิชัยวีรกุลสุนทร เป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านได้สิงโตนะจาก คณะศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียวและศิษย์ลูกพ่อมเหสวนนะครับพบกับการแสดงได้นะครับ ในการจัดงาน ทางด้านของระบบเสียงนะครับนะต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สิงโตคณะศิษย์เจ้าพ่อมังกรเขียว นะครับ และศิษย์ลูกพ่อมเหสวน อันนี้ก็เป็นความสามารถ นะครับส่วนบุคคลนะฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงครับสำหรับ ทีมงานสิงโต สองคณะด้วยกันนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนและอุปถัมภ์นะครับเป็นอย่างดี อันนี้ก็เป็นการต่อตัวนะฮะเดี๋ยวเรายังมีปีนเสาอีกนะฮะนี่มีสองเสาเลยนักแสดงนะครับ เจ้านี้ก็มาร่วม ในงานวันนี้นะฮะอาหารและของดีของเขตจอมทอง นะครับแล้วก็เป็นการแสดงเพื่ออำนวยอวยพรให้กับทุกท่าน ที่มาร่วมในงานวันนี้ด้วยหาชมได้ยากนะครับนะฮะสำหรับการแสดงสิงโตที่มากันครบชุดแต่วันนี้เวลาอาจจะน้อยไปนิดหนึ่งนะฮะเวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็คงแสดงได้ไม่ไม่หมดนะครับนะ แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านทร พร้อมด้วยทีมงานนะครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ท่านได้ สละเวลาได้รับการอุปถัมภ์และสนับสนุนได้ดีเสมอมานะครับจากท่าน
อ๋อไม่ย่อย
ประธานสภากรุงเทพมหานครคนใจดีคนใจดีอย่างสูงครับ
แคป
แล้วก็ขอให้ท่านเดิน
อ๋อ
นี่ถ้าข้างหน้าเวทีสว่างวันนี้จะเสียววันนี้นะฮะจะมองชัดวันนี้ นะครับ
ต่างกันนะผู้ช่วยเนี่ย ใช่ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วน้อยมากนะ น้อย ใช่เหลือหนึ่งเดียวของกทมเนี่ย วนแล้วเราใส่แล้วมันจะออกมาสีดำอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็ขออนุญาตนะครับประกาศอีกสักครั้งหนึ่งนะครับขอกราบขอบคุณเจ้าหน้าที่
ตอนตอนวน ฮะ โอเคได้ครับ
ของสำนักงาน
โอเคครับ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนได้ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านด้วยกันนะครับ ก็จัดโดยสำนักงานเขตจอมทองเรียนเชิญทุกท่านที่เป็นเป็นแฟนคอหมัดมวยนะครับ
รู้มันจะทำได้เปล่านะเนี่ย ไม่รู้จะทำได้โอ้ยตกนะ โอ้เนี่ยเห็นไหมทำท่าจะตกเห็นไหม เออ โอ้โห มันมันแย่แล้วแย่โอ้ยเห็นไหม
เอาไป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 
ตายเลย ทำไมอย่างนี้แบบ เดี๋ยวต้องพยายามละ ต้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วปิ้งไปปิ้งมา
พลิกซ้ายพลิกขวากลับไปแล้วก็กลับมา
โอเค
ถ้าเดินทางก็หลายกิโล
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้วค่ะ
ดีนะ ลอยไหมลอยไหมอย่างนี้ลอยไหม โอเค
ช่วยเราช่วยเราลองปิ้งนะคะ ช่วยเราปิ้ง
อันนี้ก็โบราณนะ โบราณแต่คนสมัยใหม่
ต้องเป็นผู้ที่มีความสามารถจริงๆนะฮะ
ขนมเบื้องยวนใช่ไหม
แล้วก็ก็ต้องใจกล้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้หายาก
นะครับนะฮะ ของทีมงานทั้งสองทีมงานที่มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ นะครับ